นี้พี่ฟ้า
แก้ตัวแก้ตัว
พี่ฟ้าจะทำได้ขนาดไหน และน้องชาลอตจะทำได้มากน้อยขนาดไหนพร้อมไหมครับพวกเรา พร้อมแล้วขอเสียงให้กับอิงล็อตอีกหนึ่งครั้งครับอ่าอันดับแรกอย่าลืมนะครับ ยกมือก่อนแล้วตอบ ถ้าพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตซ้ายขวาดีกว่าเนาะขยับซ้ายขวาจะได้แบบ แล้วก็เอียงมองขวาให้แบบกล้องรับหน้าน้องทั้งสองคนได้ด้วยอ่าขอบคุณมากครับ ใครตอบได้ยกมือก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วข้อที่หนึ่งมีเวลาสี่สิบห้าวิมาครับอ่า
น้ำพริกลง
น้องชาลอตยกก่อนครับอ่า <laughs> ตื่นแล้วพี่ฟ้าเริ่มตื่นแล้วพี่ฟ้าเริ่มตื่นแล้วชาลอตครับอ่ามาครับสะบัดบ๊อบเลย
น้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับหนึ่งคะแนนสำหรับชาลอต
ฝั่งนู้นสู้เปล่า
ฝั่งนู้นสู้ไหมกองเชียร์พี่ฟ้าล่ะ <laughs> เมื่อกี้พี่ฟ้าตื่นแล้วนะจังหวะแบบเสียดายนิดนึงเฮ้ <laughs> นิดเดียวเท่านั้น ข้อแรกคะแนนเป็นของน้องชาลอตมากันต่อข้อที่สองดีกว่า พร้อมไหมคะสองคน พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาครับ เฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้โหยังเป็นชาลอตอยู่ <laughs> ชาลอตถ้าพร้อมแล้ว ค่อยๆตอบให้พี่อิงฟ้าฟังเลยค่ะว่าคำตอบนี้คืออะไร
หูฉลามน้ำแดงค่ะ
หูฉลามน้ำแดงถูกต้องครับสองคะแนนสำหรับชาลอตโอ้โห เสียงเริ่ม
มา
ต่อมาพี่ฟ้าเริ่มตื่นแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าช่วงท้ายพี่ฟ้าจะทำได้ดีไหม ต่อมาโจทย์ข้อที่สามมาครับ เออ เฮ้ย อะไรอะไรอ่ะ มันจะเป็นอะไรนะ พี่ฟ้า พี่ฟ้าตอบครับ
หมูกระทะ
อะไรนะ หมูเลยนะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ หมูกระทะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับอ่าพี่ฟ้ามาแล้ว พี่ฟ้ามาแล้วโอ๊ยเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาโจทย์ข้อที่สี่เตรียมยกรอเลยแล้ว ยกรอเลยเลยครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วโจทย์ข้อที่สี่มาครับ ใครครับ
ไก่ทอดน้ำปลา
ไก่ทอดน้ำปลาเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับอ่าสองต่อสองเออ
ไก่
ถึงหน้าที่ของชาลอตที่จะทำต่อแล้วอ่ะโจทย์ข้อที่ห้ามาครับเอ้ยพี่ชพี่อิงฟ้าพี่อิงฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้า
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอ้โหนี่พี่ฟ้าพี่ฟ้าไม่ยอมแล้วนะชาลอตมาต่อกันที่ข้อต่อมามาครับเออยกรอเลย <laughs> อ่ามาไม่ยากไม่ยาก
รู้ด้วย อันนี้รู้ด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือหรือว่า noodle boat
เออก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอ้โห อ่ะ เอาอีกเอาอีกพวกเราเอาอีก ต่อไปอาจจะเป็นเมนูที่ไม่ได้ยากมากเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเป็นเมนูอะไร ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเออมาครับ <laughs> พี่ฟ้าพี่ฟ้าก่อน
เค้กกล้วยหอมค่ะ
เค้กกล้วยหอม <laughs> ทำไมนะเมื่อกี้เขาว่าไงนะ
มีคนแอบบอกคำตอบค่ะ
อ๋อ
อ๋อจริงๆก็คือไม่บอกก็รู้
อย่านะ เออ อยู่ที่คนยกมือ <laughs> ต่อมาดีกว่าข้อต่อมาถ้าพร้อมแล้วมาครับ เออ พี่ฟ้าครับ <laughs> อ่า
พาย
อ่าพายเลยครับ
พายสับปะรด
จะ
พายสับปะรด
<laughs> พายสับปะรดครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ลักษณะกริยาของการพาย มีดคือสับและอันนี้มันพ้องเสียงกันคือปาปะปาปะเฉยๆแล้วก็ตามด้วยรถก็คือพายสับปะรด ข้อต่อมาดีกว่าครับถ้าพร้อมแล้วมาครับ มาครับได้ไหม อ่า
ชีสเค้ก โอ้คือมาตอบ
เออเออ
ชีสเค้กหน้าไหม
ชีสเค้กหน้าไม้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ชีสเค้กหัวโล้น อะไรโล้น
ชีสเค้กหัวโดนไฟไหม้อย่างนี้เหรอไม่ใช่
อะไรโล้นๆอ๋อไม่ไม่โอเค
อ่ะถามชาลอตกันดีกว่าตอนนี้ตามมันแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นถ้าพร้อมแล้ว
ยอมยอม
ข้อต่อมาครับ เออ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กถูกต้องครับเออสุดยอดสุดยอด จะบอกว่า ครบแล้ว ทั้งหมดสิบข้อ มาดูคะแนนกันไหมครับ